สองปีเต็มกับการรอคอย กับพวกเขาเหล่านี้ ที่เขาเคยสร้างความ เกรียนมันฮา พร้อมแล้วครับที่เขาจะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกเรา ในยามที่ประเทศไทยกำลังขัดแย้ง พบกับพวกเขาใน The Time Remain พร้อมกันที่ในเว็บ YouTube ทั่วประเทศไทย คำเตือนไม่ควรดูเกินวันละสองครั้งเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดูเพราะจะอ้วกแตก ก่อนที่จะได้รับชมเรามารับฟังความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญกันก่อนนะครับ
ตลอดระยะเวลา สอง ปีเต็มที่ผมเฝ้ารอคอยนวัตกรรมใหม่แห่งวงการบันเทิง หลังจากที่ผมได้ฟังเพลงพูดไม่คิด ซึ่งเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผม ก็หลังจากนี้พวกเขาได้กลับมารวมตัวทำผลงานใหม่ขึ้นมา มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย อยากให้พวกเราติดตามชมกันนะครับผม
ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูอะไรมากมายจาก YouTube YouTube นะครับ ไม่ใช่ยูนี่ แล้ววันหนึ่งผมก็ได้ไปเจอกับคลิปคลิปหนึ่ง มันเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มาก จนผมอยากจะเสนอตัว เป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปคลิปนี้ และผมก็อยากให้มีผลงานอย่างนี้ต่อไป
ผมเป็นคนในวงการบันเทิงครับ จึงต้องคอยติดตามผลงานของใครหลาย ๆ คน จนผมได้เห็นผลงานนี้ ผมเชื่อมั่นว่าผลงานนี้เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดในปีนี้ และคงดีตลอดไปเรื่อย ๆ หรือว่านี่อาจจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่
ก็
ก็เป็นได้
เป็นได้ ผมเป็นผู้กำกับครับผมกำกับผลงานไว้มากมายหลายเรื่องครับ แล้วก็ได้รางวัลมากมาย แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เคยเห็นผลงานชิ้นไหนครับ ที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้มาก่อนเลย ผลงานของพวกเขาเหล่านี้นี่เป็นผลงานที่แบบ ยอดเยี่ยมอลังการประติมากรรมสุดยอด ดีที่สุดแห่งปีนี้ ดีที่สุดของผลงานนี้ จะเอาพวกเขาเหล่านี้ไปแสดงกับผมครับ ไปแสดงในหนังฮอลลีวูดเรื่องหน้ากับผลงาน The Time Remain
สวัสดีครับอัดอรรถพลลูกปอดครับ รับบทเป็นด็อกเตอร์ลูกปอดปอดปิดปิดครับผม
สวัสดีครับ ผมชนเฉลิมชาติดอกกุหลาบ เล่นเป็นจอห์นชาวไร่ครับ
สวัสดีครับ ผมตูนสราวุฒิจังรับบทเป็น ตูนบอดี้สแลมเดอร์ครับ
สวัสดีครับ ฟอร์ดพิรพัฒน์นันทโคตครับ รับบทเป็นฟอร์ดเรนเจอร์ครับผม
เชิญ
รับชม
นะครับผม
Oh my god!